สวัสดีครับ ผมคุณ Nucastper เรามาอยู่กันใน Backpack Battles ไป อี พี หนึ่งร้อยสามสิบแปด แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะได้เป็น Reaper ซะหน่อย Hungry Blade เพื่อน เพื่อน Hungry Blade ผมไม่ได้เล่นมึงเลย เกินไปนะ เฮ้ย Hungry Blade แม่งไม่ขึ้นเลยว่ะ นี่ผมเล่นมาหลายตาก็ไม่ไม่ค่อยจะขึ้นเลยนะครับ โอเคเขาเป็น Wooden Sword อันเดียวยังไงก็แพ้เราอยู่แล้ว เบื่อกับ Hungry Blade จริงๆ อืม ไม่เอาดีกว่า แค่นี้แหละแค่นี้แหละ เพราะผมไม่เล่นตัวไอ้นี่อยู่แล้วนะ Shell Totem ไม่เล่นครับ เขามี Hungry Blade ที่ผมอยากได้ <laughs> ทำไมสองตามันได้แล้ววะคืออะไรวะ ตาเดียวด้วย เอ้ยสองตาดิหนึ่งสองเออ แพ้เลย โอ้ย วันนี้ผมจะได้เล่นไหมนะ Hungry Blade นะ ยากเย็นมาก ยากเย็นมาก ยากเย็นจริงๆ ยากเย็นมาก เฮ้ย สี่สิบเก้าเท่ากันไว้เลือด แต่เขาโคตรแรงนะ ด้วย ด้วย spear เขาอะ ถ้าผมยื้อได้อาจชนะครับ เพราะว่าเราติดพิษ แต่ยื้อยากมันมันตีแรงนะเอ้ยเหลือจะชนะวะ เพราะเขาติดพิษไปห้านะ ห้าแรงอยู่นะครับในช่วงแรก ชนะเว้ย สวย Hungry Blade แต่ของมาทาง mana มากเลยนะ แต่ผมอยากเล่น Hungry Blade เลย โอ้ยไม่เอา Hungry Blade <laughs> อยากได้ Hungry Blade อ่ะ แม่งก็ไม่ขึ้นไง ถ้ามันไม่ขึ้นเราก็ต้อง เราก็ต้องเล่นอะไรที่เราเล่นได้ไปก่อน ทำอะไรไม่ได้จริงๆว่ะ เอ่อตาบอดสวยกว่านะ เฮ้ย Hungry Blade ขึ้นแล้ว yes ตาหน้าตาหน้าตานี้เราเดี๋ยวเล่นแบบนี้ไปก่อน ตาหน้าบูมออกไปครับ เราก็จะเล่น Shovel กับ Hungry Blade อาจจะเป็น Hungry Blade สองก็ได้นะ แล้วเราก็เล่นสายแวมไพร์ไป แล้วถ้าเกิดอาวุธในตำนานอย่างเคียวเคียวดูดเลือดขึ้นมา เราก็ยิ้มเลยครับ แต่มันคงไม่มาขึ้นในเวลาแบบนี้หรอกมั้ง มันชอบ ขึ้นตอนที่ผมแบบ เล่นสายอื่นไปแล้วมันชอบขึ้นมากเลยครับ ว้าว เฮ้ยเราเล่นได้นะเนี่ย Tinker เนี่ย ผมว่าเราต้องเล่นนะครับ เล่นดีกว่า วิธีที่เราจะได้ตัว luck มาไม่ยากเลยครับของของอ่าของ Ripper มันง่ายอยู่แล้ว เช่นกบ เช่นอ่าบลูเบอรี่ก็ได้ครับ แต่วิธีได้น้ำก็ง่าย กบตัวเดียวก็คือตอบโจทย์ แต่ว่า heat เนี่ยทำยังไงดีครับ เราต้องมี heat ให้ได้เว้ย เออไม่ใช่ ผิดผิดคลาส ก็จะมีอ๋อมีมังกร อ๋อนี่ไง เออ เราเล่นสายหม้อปรุงยาไง ใช่เล่นสายหม้อปรุงยาแล้วก็ oil lamp oil lamp ไม่ดีอ่ะ อาจจะเป็น เอาแล้วนี่มันอยู่คลาสเรายังไงวะ Burning Torch <laughs> มั่วคลาสไปเนี่ย มันก็จะเป็น อืมมังกรไฟทั้งหลาย แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นตัวหม้อปรุงยาครับ ที่จะช่วยให้เรา ผ่านเรื่องนี้ไปได้ แล้วก็กบ กบก็คือเรื่องสำคัญ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้หรอก เขามี Dragon Scale Armor แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าชนะหรือเปล่า แต่ข้อดีเราเลยคือเราติดพิษเขาไว้แล้วเรามีแวมไพร์อ่ะนั่นคือข้อดีมากๆ ที่จะทำให้เราชนะได้ เขาติดพิษไปสิบเรามีแวมไพร์สี่ เราก็ไม่ตายสักทีนะ แล้วเขาก็โดนพิษผมแรงอยู่ ชนะอยู่ครับ โอ้ ดี อีกสองตาหม้อปรุงจะขึ้น ก็ต้องบิวบิวหาวิธีทำหม้อปรุงไปก่อน มีดไม่เอานะครับ จริงๆอาวุธผมเอ้ย แต่อาวุธเดี๋ยว shovel ก็ต้องไปอยู่ดีอะ อันนี้อันนี้จำเป็นเลย <laughs> บลูเบอรี่โคตรจำเป็น อันนี้เราจะลองไหมล่ะ amulet ถ้าเกิดได้เป็น heal จะดีมากครับ ไม่ไม่แล้วอ๋อแล้วก็ potion ก็ดี เออลองดูดีกว่า เฮ้ย potion ได้อยู่ potion ได้อยู่ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาหม้อปรุงมาไงอย่าลืม นี่เลย เราต้องเอามังกรมาสักตัวครับ บัตร amulet จริง ๆ ก็ เพราะอ๋อเพราะเราจะไม่ได้เล่นสายแวมไพร์แล้วเราเล่นหม้อปรุง เพราะเราต้องเล่น Gingerberry ใช่ปะงั้นก็ไม่ต้องเอาแวมไพร์หรอก เอาแค่นี้แหละ โอเค ขอชนะอีกสักตาแล้วกันนะ ไม่อยากเสียตอนนี้นะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดเลยนะเลือดเรา สวย สวยครับเขาติดพิษไปเยอะแล้ว แล้วก็แวมไพร์เราก็มี ชนะไปดิ เออ ก็ต้องเล่นนะครับอ้าวมังกรมังกรมังกร เล่นไปเลยครับไม่คิดมากมังกรเลยทันทีเพราะมังกรเพิ่ม heat ให้เราเราต้องหา heat อยู่แล้ว แล้วก็ Amulet of เอ่อ Alchemy ก็ เออมันเพิ่ม random buff ให้เราด้วยสามใช่ป่ะ ก็ดีครับ เขาติดพิษเยอะอยู่ แวมไพร์เรามีห้าสวยครับเดี๋ยว shovel ต้องเปลี่ยนนะครับอาจจะเป็นตัว Hungry Blade สองอันก็ได้นะผมว่าแค่สองอันก็เก่งละ อาจจะเป็น Hungry Blade กับ Mana Thirst ชนะดิชนะดิไม่น่าแพ้นะครับ fatigue แล้วด้วยครับ อุ้ยมันมันถึกนะเนี่ยไอคนเนี้ย มอปรุง อากบก็ต้องเล่นแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวเอาเป็นช่องครับ เชียร์ช่องช่องเออนี่แหละ หมูไม่เอาละ สวย เออ กบ สวย สวยสวยหมดครับตอนนี้ อะไรก็สวย อืม อย่างนี้ได้ไหม กบไปอยู่ตรงนี้ก็ได้ อ่ะตรงนี้ตรงนี้สวยสุด ได้หนึ่งสองสาม สลับกัน อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ เอ่ออาวุธเดี๋ยวต้องเปลี่ยนยังไงก็ต้องเปลี่ยนครับพอรับหรอเราติดพิษเขาไม่ได้เยอะขนาดนั้นว่ะตอนนี้เราต้องเน้นไปที่ตัว Gingerbread ไอตัวคุกกี้รันก่อนอะ ลักตอนนี้เราหาได้จากกบผมว่าเราน่าจะเล่นได้แล้วครับส่วนน้ำกับไฟเราก็ มีอยู่ เนี่ยเรามีไฟหก ส่วนน้ำเนี่ยอ่ะน้ำหกใช่ป่ะที่เหลือก็คือลักขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่ะผมได้เล่นละ ขอแค่ลักขึ้นครับผมได้เล่นเลย ถามว่ามันทำอะไรได้ครับถ้าเกิดเรามีลักมีน้ำมีไฟให้มันเล่น ทุกสองวินะครับ มันจะเพิ่ม empower ให้เราหนึ่งซึ่งดีมากแล้วก็เพิ่ม regen สามเลยนะก็เหมาะกับ Hungry Blade แล้วสุดท้ายที่ดีที่สุดก็คือมันจะเพิ่ม maximum health ให้เรายี่สิบ เป็นการ heal ไปด้วยเพิ่ม maximum health ไปด้วยก็ดีมาก เนี่ยดูดูเลือดผมเด มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆไม่ค่อยลดนะครับ โหดเลยแหละอันเนี้ย แล้วเรามีน้ำเยอะขนาดนี้เราก็เล่นมงกุฎได้นะ <laughs> เลือดผมเต็มตลอดเวลาเว้ย โอ้เรามีแวมไพร์สิบเจ็ด Empower อีกเก้าโคตรโหด ตอนนี้เดี๋ยวหาหาทำเล่นตัวขวดแล้วกันเนาะ สี่บาทก็เล่นๆมา ช่องมา ก็เล่นอย่างนี้ก็ได้ครับ เนี่ยอันนี้ก็ไปเล่นกับขวดซะ กรอบ อาวุธใช่เราต้องเปลี่ยนอาวุธ ตัวนี้แย่ง luck เรานะเนี่ย แต่มันก็จะได้ damage เพิ่ม หรือผมจะเอาเป็น Hungry Blade สอง แล้วเปียมันชอบแย่ง luck พอแย่ง luck ปุ๊บตัวจิงเจอร์เบอร์รี่ผมจะไม่ได้เล่นนะเด้ไม่ไม่ค่อยดีตรงนั้นแหละ ชั่งใจอยู่อ่ะ จริงๆผมอยากได้เป็น Hungry Blade สองอันมากกว่าเอางี้ล็อกไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวดูผลงานก่อนว่ามันจำเป็นหรือเปล่านะ เรามีมังกรอีกตัวนะครับเป็นตัวโจมตีเนาะ จริงๆแล้วจุดประสงค์ที่เอามังกรมาก็เพราะว่าจะมาเพิ่ม heat ด้วยแหละ ตอนนี้เลือดเราจะไม่เพิ่มเพราะเรา luck น้อยมากเราต้องมีกบอีกสักตัวหนึ่งอะเอาจริงๆเลยนะเราต้องมีกบอีกสักตัวหนึ่งอะไรก็ได้ที่เพิ่ม luck ให้เราครับบลูเบอร์รี่ก็ได้อีกอันหนึ่ง ชนะอยู่ แกร่งแข็งแกร่งอันนี้แข็งแกร่ง โอเคเล่นไปเลยครับ ลงพับขอสอง โอ้ ไม่โดนว่ะ <laughs> หาที่เล่น เปลี่ยนอืมจะเอาเลยไหมล่ะอ่ะผมลองเอางี้ลองดูก่อนลองดูก่อนมันเก่งอยู่แหละถามว่ามันเก่งป่ะมันเก่งครับ อ่ะลองดูก่อนนะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเก่ง มันจะกลายเป็นมันแย่งรักเราเหมือนมันจะช่วยเรากันแน่อ่ะ มันก็จะแย่งรักเราไปถ้าเกิดมันตีโดนมันแย่งรักถ้าตีไม่โดนมันเพิ่มรักครับ ดูเดี๋ยวดูรักเรานะดูที่รักเราครับ เฮ้ยก็ยังมีเรื่อยๆอยู่นะมีให้ใช้เรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ข้อเสียคือ stamina เริ่มไม่พอ โอเคเราต้องจัดการเรื่อง stamina ให้ได้ โหแล้วมันขึ้นมาด้วย Hungry Blade กวนตีนเนาะ หรือผมจะเป็น Hungry Blade สองอันเก่งกว่าปะวะหรือ Rapier เก่งกว่า เอางี้เอางี้ลองดีกว่าจบไม่ต้องเถียงกัน <laughs> เราแค่ลองก็จบใช่ไหมครับทุกคน ผมอยากได้พิษเนี่ย จะเอามา เอ่อผมจะวางไงดีวะ ผมอยากวางให้มันได้ใช้อ่ะ หนึ่งสองไม่ได้วะ ตรงนี้มาช่วยได้เอาตรงนี้ได้นี่เนี่ยเออนี่เป็น potion ด้วยเนี่ย อันนี้หัวเชื่อมหัวใช่ปะ อย่างนี้แจ่มกว่านะเฮ้ยไม่ได้วะ ต้องอันนี้ว่ะ เอ้าทำไมตะกี้ได้อ๋อนี่ไงได้ เอ้าอย่างนี้ต้องได้อย่างนี้เด้เออก็ได้อยู่นี่ว่ะ โอเคผมจะดูก่อนว่าอาวุธสองอย่างที่เป็น Hungry Blade ดีกว่าหรือว่าเราจะเป็นตัว Rapier กับ Hungry Blade ดีกว่า แต่มองว่าการมี Hungry Blade สองอันมันจะได้แวมไพร์เยอะครับได้เยอะมากก็คือคูณสองเลยอะ รักเราน้อยนะรักเราน้อยมันจะแพ้เพราะรักเราน้อยนั่นแหละ Hungry Blade เราเอ้ยไอแวมไพร์เราเยอะดีว่ะ แต่ damage เราก็ใช้ได้อยู่นะผมว่า ชนะปะเนี่ยโอ้ไม่ชนะว่ะเขาเพิ่มเลือดได้อีกอ่ะ อ๋อไอตัวหัวใจเขาเด้งพอดีเว้ย อืม ขวดเหลืองก็ไม่ได้แย่ อือฮึ แป๊บนึงนะ แวมไพร์สามเหรอ ไม่น่าเล่นได้ เอ้ยมันต้องยังไงวะเดี๋ยวนะวาง อย่างนี้แล้วอันเนี้ย มันมันนอนได้มันนอนได้ แบบนี้ครับเออได้ละแค่นี้แหละ อืม ทำไมตะกี้ผมมองว่าอันนี้เก่งกว่าวะ และเปียเหมือนเก่งกว่า ลองดูลองดูลองดู ลองสับอีกสักทีหนึ่งดู และเปียมันได้ความแรงครับแต่แวมไพร์ก็จะน้อยแต่ตะกี้ก็เห็นแล้วว่าพอมีแวมไพร์เยอะ damage น้อยมันสู้ไม่ได้เว้ย แต่ว่า luck เราพอ luck เราน้อยปุ๊บตัวจิงเจอร์เบอร์รี่จะไม่ได้เล่น ก็เออมันแรงกว่าเยอะครับเห็นป่ะสิบเก้ายี่ห้า โอ้โหโดนขี้ว่ะทุกคนผมโดนขี้ โอ้ โห แรงเกิน แต่ขวดเราเยอะดิผมชอบ สับไปสับมาอยู่เนี่ยนะครับ หมวก ม่วง เอางี้ผมตัดใจละ ตัดใจละ เอาแบบนี้ดีกว่ามา ลองดูครับลองดูเฮ้ยจริงๆเอาพิษไปไว้ข้างบนดีกว่าวะ เอ้ยแต่จริงๆผมก็มีขวดเหลืองนี่หว่าถ้ามีขวดเหลืองเราเล่นได้อีกชิ้นหนึ่งปะ โอ๊ย เรายังไม่ได้ใช้ขวดเหลืองเลยด้วยซ้ำนะเนี่ย เฮ้ยชนะอยู่ พลิกตอนหลังได้ครับ ยังไหวอยู่นะ เฮ้ยนี่ไงเรามีกบอีกตัวละ แจม มานา มานาเราเอามาด้วยเอ้ยเป็นมานาเธอเหรอ อ่าเอาไปเอาไปเอาไปเผื่อผมจะได้เล่นอีกชิ้นหนึ่งอะตัวฮังกี้เบดได้เล่นอีกชิ้นหนึ่ง ขวดขวดเล่นให้หมดเลยแล้วกัน <laughs> มีอะไรเล่นเราเล่น ซุปเปอร์ขวดครับ เอาพิษอยู่ข้างบนดีกว่าปะติดพิษเขา ขวดขวด อ่ะแบบนี้ครับอ่ะแบบนี้ถูกต้องถูกต้องนะครับ มังกรถูกแล้ว ไม่อย่างนี้สวยกว่า โอเคกบอยู่ตรงนั้นถูกแล้ว ก็เล่นได้แค่นี้แหละ นี่อันนี้เพิ่ม luck ให้เราได้นี่หว่าเออ deck of card เพิ่ม luck เพิ่ม regen งั้นเราเติม deck เข้าไปอีกนิดนึงดีกว่าครับ เติมตรงนี้ได้เนี่ยเดี๋ยวผมวางนี้ได้สองสามใบก็สวยอยู่นะ มันจะเพิ่ม luck ให้เราเว้ยสอง โอเคมี luck เล่นแล้วเห็นปะมี luck เล่นเรื่อยๆครับ พอได้นะมี luck เล่นเรื่อยๆเราสู้ได้ครับ พอติดพิษไปยี่สิบสองผมมีแวมไพร์ผมมีผมมีอะไรเยอะ เฮ้ยได้อยู่อย่างนี้คือเทพเลยเว้ย อ่าเอ็กคาลิเบอร์ก็สู้เราไม่ได้ งั้นเราก็เล่น deck card ไปเพิ่มครับ อ่ะได้ regen ได้นู่นได้นี่ เล่นมงกุฎด้วยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราถ้าเกิดเรามีน้ำเยอะเราก็ได้อมตะไป ก็จะดีต่อเรามาก สวยพี่สวย โหเขาเป็นลบ buff ว่ะ เขาเป็นลบ buff เราเขาเป็นลบ buff กับเพิ่ม buff เขามียีราฟด้วย เฮ้ยแต่เขาไม่เห็นเพิ่มเลย buff เขาไม่เพิ่มเลยนะครับอ๋อเขาไม่มี luck เล่นเขาไม่มี luck เล่นตัวยีราฟไม่ได้ทำงาน แต่เขาก็ลบ buff เรากระจายเลยนะครับแต่ข้อดีเอ้ยเราไม่มีแวมไพร์ ดีที่ผมหยิบ mana thirst มาครับมีน้ำเกินยี่สิบมันก็จะดูดเลือด ชนะอยู่ ไหนดูดิอะไรทำ damage เยอะ คือเราเป็นสายประคองอะ่ะ <laughs> ไม่ตายสักทีอะไรแบบนั้นนะครับเพราะ Ginger Berry ด้วยแหละมันเก่งอยู่ damage เรามันสี่ร้อยสี่สิบเก้าเขามากกว่าเราอีกนะแต่อย่าลืมว่าเรา heal จัดครับ เราจะได้ heal มาสี่ร้อยยี่สิบหกแล้วอย่าลืมว่าเราได้ตัว overheal อีกหนึ่งร้อยสามแล้วก็นี่ครับ maximum health อีกร้อยอีกหนึ่งร้อยแปดสิบ เขา heal น้อยมากเลยเขาไม่ heal เลยเว้ย เฮ้ยเรามาว่ะ เล่นน้ำเพิ่มสวย reverse อันนี้ เกณฑ์ ใช้โล่โล่เราไม่มีโล่เลยวะเราไม่มีโล่แต่เรามี luck โอ้โหไม่ค่อยมีไม่เอาดีกว่า หนึ่งสองสาม เฮ้ยนี่ไง ได้อะไรเฮ้ยได้ยาอีกเว้ยโคตรโหด ยากับยาครับได้สองยากลายเป็นยาบ้าเลยครับ อ่างั้นเราก็เอา เราต้องเอาเห็ดมาเพิ่มป่ะวะผมคิดก่อน อืม เห็ด ไอ้ตรงเนี้ยน่าจะจัดใหม่นิดนึงนะ น่าจะเป็นทรง นี้ เพราะผมต้องการเอา พวกผลไม้ไปติดกับตัวหม้อยางอะ เนี่ยนี่ก็ได้เออ อ่าเนี่ยแล้วเราก็สามารถเอาเห็ดมาเล่นได้เนาะ แบบนี้อ่ะติดกับหม้อยาแล้ว ไม่เป็นทางยาเลยอะไม่เป็นไรหรอกเราต้องการจิงเจอร์เบอรี่เก่งๆอยู่แล้ว อ่าประมาณนี้ เรามีสิทธิ์จะได้ยาเล่นยาสองครั้งนะครับเพราะเพราะว่ามันเขา buff มาเป็นว่าโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะได้ยาเพิ่มขึ้นอีกชั้นหนึ่งอีกทีหนึ่งอ่ะ เฮ้ยเรายังโหดเรายังโหด เขาตื่นมาแล้วทีนึงครับแต่เขาจะมี Phoenix อีกทีนึงเขาจะมี Phoenix อีกทีนึงแล้วผมติดพิษไปพอสมควรแล้ว โอเคเราชนะ Phoenix อีกทีนึงได้ครับ yes ชนะเลยครับ โอ้ buff เราเยอะอยู่ ก็คือเราจะได้ดูดิแวมเยอะอยู่นะ แวมไพร์สิบสอง mana ยี่สิบเก้า Empower สิบเอ็ด Regen อีกสิบเก้าก็ damage ก็สูงอยู่ Hungry Blade สิบสี่ ยี่สิบเก้าแล้วก็ mana Thirst สิบหก สิบแปดแล้วเรามีมังกรด้วยนะอย่าลืม แล้วก็ยานี่ยังไม่ได้เล่นตัว Strong Heroic เลยเพราะฉะนั้น เราสามารถเพิ่มอาวุธได้อีกชิ้นหนึ่ง Broom อ่ะ ผมอยากเล่นเป็น Hungry Blade อีกอันหนึ่งไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนแล้วกันอันเนี้ย ได้ใช้อยู่แล้วแหละ แต่ผมอยากได้เป็นตัว Hungry Blade มากกว่าว่ะ Magic Staff ไม่เอาดีกว่า มีผลละมงผลละหมากรากไม้ก็เอาไปครับ นี่ใช้อยู่นะ ยาอีกขวดหนึ่งวางไว้ไหนถ้าเกิดจะเล่นนะเอาวางตรงนี้ได้อีกขวดหนึ่งใช่ป่ะตรงนี้ เป็นขวดล้างพิษเนี่ยเหรอเอาก็ได้วะ เดี๋ยวนะ regen ผมเล่นป่าวะ regen เราวางแทนมงกุฎได้แล้วเอามงกุฎไปที่อื่นใช่ป่ะ regen เล่นดิ regen เล่นดิเนี่ยมันใช้ regen อยู่ แต่ก็เล่นแค่ Hungry Blade เองอะ ไม่ต้องหรอกเอ้ยหรือเอาดีวะ เอาก็ได้วะเพราะมันมีมีเพิ่มเลือดให้เราอีกเก้าสิบแล้วเพิ่ม empower อีกสองนี่หว่า ได้อยู่ แต่ผมต้องวางตรงนี้ใหม่นิดนึง <laughs> แอบมั่วละ เออ อมตะครับ เราต้องการ luck นะครับในการเพิ่มเออโอ้โหสู้ไม่ได้วะเนี่ยสู้ไม่ได้ว่ะแม่งแรงจัดโอ้โห แรงเกินตาท้ายแล้วครับ ตาสุดท้าย งั้นเราก็ต้องเอาอะไรที่ช่วยเราเล่นได้ ผมต้องการช่องเออ ดี นั้นก็ เล่นได้แค่นี้แหละอ่ะนะ ประมาณนี้ ตาสุดท้ายแล้วด้วยครับ มันก็เล่นไม่ได้แล้ว อะไรที่เราไม่ใช้ไหมตอนเนี้ย ผมจะได้เอาไปแทน เนี่ย อันนี้ไม่ใช้ โอเค มา สุดท้ายจริงๆมา แล้วเราก็เจอกับ เอ่อ สายน้ำแข็งของไคโลครับ แม่งโหดจัดนะ สายน้ำแข็งไคโลเนี่ย ดูดูเกาะมันดิ เฮ้ย แต่เรามี luck ใช้เยอะครับ เรามีอะไรใช้เยอะนะ อย่างนี้เลือดเราก็จะไม่ลดเว้ย มาเด้ มาเด้ ผมแพ้คนตะกี้ก็พอแล้วครับ โอ้โห เรามี luck เรามีน้ำ เรามี heat ใช้เยอะมากเลยอะ เราไม่ตายเว้ย อมตะ แต่ต้องระวังไอตัว Frostbite เขาคีเรานะครับ ชนะเว้ย yes เฮ้ย สายนี้แจ่มว่ะ สายอะไรก็ไม่รู้นะครับ พอดีเราได้ Ginger Berry ด้วยแหละ มันเลยเก่ง buff เยอะดี heal เราเยอะนะครับ เนี่ย เอาแค่ maximum health ที่เราได้มาก็สามร้อยสิบแล้วอะ heal ไปอีกหกร้อยสี่สิบสาม สรุปว่ารวมเกือบพัน เขาไม่ได้ heal เลยเว้ย แต่ damage เขาอะเยอะอยู่ damage เขาเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ของเราเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าก็ไม่ไม่ต่างกันขนาดนั้นนะครับ อุ้ยทำ damage มากสุดเป็น Mana Thirst ว่ะ ฮะ อ๋อ เราเป็น Mana Thirst สองอันเลยเหรอ เวรกรรม <laughs> เพิ่งเห็น เออ Mana Thirst ทำ damage เยอะครับ ตีเราได้เพิ่มน้ำ แล้วก็ถ้าเกิดถึง ยี่สิบ เมื่อไหร่จะได้ steal สิบ life แล้วก็ จะเพิ่มตามแวมไพร์ด้วย แวมไพร์เราน้อยป่ะ <laughs> จริงๆเราเล่นได้อีกชิ้นหนึ่งนะรู้ป่ะ เราสามารถเล่นตัว ดาบแวมไพร์ได้อีกชิ้นหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ไอตัว stamina เรามันใช้น้อยมากเลย โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้า ถ้าเกิดสนุกก็มาเม้นกันได้เลย แล้วก็ฝากสมัครสมาชิกด้วยครับ ได้ดูคลิปพิเศษฟรีอีกเป็นชั่วโมงนะครับ โอเค ไปแล้วครับ